ตำบลชุมตาบง ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรเชิงเดี่ยว ทั้งไร่อ้อย ไร่มันสำปะหลัง และปลูกข้าว ปัญหาหลักๆของตำบลคือ ขาดแหล่งน้ำทำการเกษตร ยิ่งช่วงที่เกิดปัญหาโควิด สิบเก้า ส่งผลกระทบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนชุมตาบงเป็นอย่างมาก แต่ยังโชคดีที่สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอชุมตาบง ได้มาขับเคลื่อนโครงการผู้นำการเปลี่ยนแปลง โดยมีผู้ใหญ่บ้าน องค์กรสตรี และผู้นำอชเข้าร่วมโครงการเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ ให้ผู้นำได้รู้ถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชน และหนทางเดียวที่จะทำให้เราอยู่รอดคือ การให้ประชาชนอยู่อย่างพอเพียง มีความมั่นคงทางอาหาร ซึ่งผู้นำจะมีบทบาทสำคัญ ที่จะนำการเปลี่ยนแปลงที่ดีให้เกิดขึ้น ดังนั้นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในช่วง สาม วัน คือการเรียนรู้เกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียง การทำเกษตรแบบผสมผสาน หรือเกษตรทฤษฎีใหม่ ให้ทุกคนปลูกผักเลี้ยงสัตว์ เพื่อสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร จัดการขยะในครัวเรือนด้วยถังขยะเปียก หรือแม้แต่การตั้งปณิธานทำความดีด้วยหัวใจ เพื่อปลูกฝังให้ทุกคนรู้รักสามัคคีในสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ มีจิตอาสาร่วมกันทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม ตั้งแต่การทำความสะอาดถนนรอบหมู่บ้าน การทำแนวกันไฟป่า ตลอดจนการเอามือสามัคคีร่วมกันทำฝายน้ำล้น และถอดบทเรียนกงธนูโมเดลเพื่อมากำหนดแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนตำบล ภายใต้คติพจน์ หนึ่งหมู่บ้านสามารถดูแลได้ทั้งตำบล สร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร โดยผู้นำทุกคนต่างพร้อมใจที่จะเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลง โดยเริ่มที่ผู้นำต้องทำก่อน และจึงไปขยายผลให้ประชาชนในหมู่บ้านได้ทำต่อไป ส่วนผู้นำจะสามารถเข้าถึงประชาชนในหมู่บ้านได้มากแค่ไหน อย่าลืมมาติดตามตอนต่อไปนะคะ